คำสั่งซื้อชิป H ยี่สิบ ของ Nvidia จากลูกค้าจีนเพิ่มขึ้นอย่างมากครับ มีสาเหตุหลักมาจากการที่บริษัทชั้นนำของจีน เช่น Tencent Alibaba และ ByteDance หันมาอัดฉีดขยับขยายด้าน เอ ไอ กันอย่างแพร่หลายครับ โดยชิป H ยี่สิบ ของ Nvidia เนี่ยเป็นชิปรุ่นเฉพาะที่อนุญาตให้ขายในจีนได้นะครับ เนื่องจากจีนเขาโดนมาตรการควบคุมการส่งออกชิปขั้นสูงจากสหรัฐนะครับ ซึ่งเขาก็โดนมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ โดยจริงๆแล้ว Nvidia เขามีชิประดับ Advanced รุ่น H หนึ่งร้อย นะครับ แต่รุ่นนั้นเนี่ยห้ามส่งออกไปจีนแล้วครับ แล้วก็ขายในจีนได้แค่รุ่น H ยี่สิบ นะครับ ซึ่งเป็นตัวที่โดนลดสเปคมาจากตัว H หนึ่งร้อย นี่แหละครับ แต่นี่ก็แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่และการเป็นเจ้าตลาดของ Nvidia ที่แท้จริงเลยครับ ขนาดชิปที่เขาต้องมาลดสเปคขายเนี่ย ทางเอกชนจีนทางธุรกิจจีนเนี่ยเขาก็ยังมาแย่งกันสั่งซื้อเป็นจำนวนมหาศาลล้นหลามอยู่ดีนะครับ แสดงว่าสินค้า Nvidia เนี่ยน่าจะเป็นที่เชื่อมั่นในตลาดจริงๆนะครับ นอกจากบริษัทใหญ่แล้วเนี่ยยังมีบริษัทขนาดเล็กในหลากหลายอุตสาหกรรมครับ เช่นการแพทย์ การศึกษา ที่เขาเริ่มหันมาซื้อเซิร์ฟเวอร์ เอ ไอ ด้วยครับ เพราะว่าเหตุการณ์ เอ ไอ ของ DeepSeek เนี่ยที่สามารถช่วยลดต้นทุนในการใช้ เอ ไอ ได้ ทำให้ตอนนี้นะครับบริษัทเล็กๆ หรือคนทั่วไปสามารถเข้าถึงการใช้ เอ ไอ ได้ง่ายขึ้น และผลที่ตามมาก็คือความต้องการใช้ เอ ไอ กลายเป็นว่าพุ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับ แล้วการที่บริษัทเล็กๆ รวมถึงคนทั่วไปเนี่ยเริ่มเข้าถึงการใช้ เอ ไอ ได้มากขึ้นมากขึ้นเนี่ยถือเป็นสัญญาณที่ดีมากๆเลยครับสำหรับอุตสาหกรรมนี้ เพราะมันแปลว่าการใช้งาน เอ ไอ เนี่ยกำลังแพร่หลายมากขึ้นแบบจริงจังเลยครับ นอกจากนี้นะครับยังมีรายงานที่ระบุว่าฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับเขากำลังพิจารณามาตรการควบคุมการขายชิป H ยี่สิบ ไปยังจีนด้วยครับ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นปัจจัยหลักเลยครับที่กระตุ้นให้ความต้องการชิปรุ่นนี้ในตอนนี้เนี่ยพุ่งสูงมากครับจากจีน โดยบริษัทในจีนเนี่ยเขาน่าจะรีบสั่งไปตุนไว้เยอะๆนะครับเผื่อในอนาคตเนี่ย H ยี่สิบ โดนแบนเพิ่มเติมอีกนะครับ เรื่องนี้นะครับชี้ให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ของ Nvidia เนี่ยสามารถชนะใจตลาดในสนามแข่งขันที่ดุเดือดได้อย่างแท้จริงเลยครับ โดยแม้บริษัทจีนเนี่ยเขาจะโดนกีดกันกันมากมายนะครับ แต่เขาก็ยังพยายามมาสั่งซื้อชิป Nvidia กลับไปตุนไว้ใช้งานที่แผ่นดินใหญ่นะครับ โดยสรุปแล้วเนี่ยข่าวนี้แสดงให้เห็นว่า เอ ไอ และเทคโนโลยีชิปเนี่ยกำลังเป็นหัวใจสำคัญในการแข่งขันทางเทคโนโลยีในปัจจุบัน โดยเฉพาะในตลาดจีนครับที่วงการ เอ ไอ เขากำลังเติบโตอย่างรวดเร็วไม่แพ้ประเทศอื่นๆครับไม่ว่าจะเป็นบริษัทขนาดใหญ่หรือเล็กนะครับตอนนี้เนี่ยทุกคนก็ต่างมองหาโอกาสในการนำ เอ ไอ เข้ามาใช้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานธุรกิจของตัวเองแล้วครับ